พี่น้อง เออเพิ่นพากันหามเตียงมาไว้ทางนี้เนาะ
น้องปลาขยันจริงๆเนาะกับน้องเตี้ยเนาะ
น้องปลา น้องปลากับน้องหยังดุ ขอบริจัก
อ่าตัวน้องปลากับน้องเตี้ยหามเตียงพากันหามมานี่
อ๋อ
พาเมื่อกินข้าวคืนนี้เลย
อ๋อ
อ๋อ
ประหยัดมาเหอะ เจ็บ
อืม
มันนั่นอยู่ใช้ล่ะ
เลย
เพื่อนน้องอัน
ฮะ
น้องอัน
มินตา
มินตานะ
ไก่เฮือนน้องน้ำหวานดิ
เพื่อนน้องน้ำหวานนะ
ไก่เฮือนไก่กระพา
ใกล้
ใกล้กัน
หัว
โอ้
อ๋อ
เอออยู่นั่นเอง
หน่อยหน่อยหน่อย
อ่ะ
โอ้เก็บ ขวดโอ้ยขวดนี่เนาะ ศูนย์รวมเลย กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน เบิดสมองสบอนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวอ่ะสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับทุกทุกท่าน เข้าสู่ช่องของวาเวียงชัยใจเกินร้อยอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ทางวาเวียงเองก็พา เอฟ ซี อ่าหรือว่า ผู้เบิ่งผู้ชมเนาะพี่น้องเนาะ มาทาง บ้านเฮือนของ น้องปลาพี่น้องเนาะก็เห็นหลายๆช่องเนาะพี่น้องเนาะหลายๆช่องที่ว่าเพิ่นเข้ามาถ่ายนั่นคือว่าลูกครึ่งไทยลาวนะพี่น้องแต่ว่าช่องนี้ทางบ่เวียงเองก็ยังบ่เคยเข้ามาหาทางเพิ่นจ้าเทื่อพี่น้องจังไดก็ฝากนำ เอฟ ซี เนาะเข้ามาเบิ่งมาชมมากับทีมงานคือเก่า สามสี่ คน อ่า โอเคพี่น้องเอ้ยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นนั่งอยู่ผู้พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยผู้ ทางน้องปลาเพิ่น
หมาหมาดึงแดดวัน
อ๋อ ถุงคือ บ่มีถุงดำเนาะมีถุงดำไม่มาเก็บใส่ถุงดำไว้
เอ้ย เก็บรอบ
อืม
เพื่อนน้องอันนั้นอยู่ใช้ล่ะ
สอง เลย
เพื่อนน้องอัน
ฮะ
น้องอัน
มินตา
มินตานะ
ไก่เฮือนน้องน้ำหวานดิ
เพื่อนน้องน้ำหวานนะ
ไก่เฮือนไก่กระพา
ใกล้
ใกล้กัน
หัว
โอ้
อ๋อ
เอออยู่นั่นเอง
หน่อยหน่อยหน่อย
อ่ะ
โอ้เก็บ ขวดโอ้ยขวดนี่เนาะ ศูนย์รวมเลยนะอยู่นี่
ไพ่ถิ่มนะคือว่าติดป้ายมาให้ถิ่มแล้ว
อืม
ป้ายลืมแล้วครับ
ป้ายลืบฝนตก
อ่าป้ายเริ่ม
ฝนตกป้ายลืบต้องต้องแบบนี้ต้องเขียนไม่เบาดิจัดเลย
อย่างที่ต้องเขียนไว้
หำโป่งแล้วเบาดิกระเทียมก็เบายาวแล้ว เบายาวยังเขียนว่าหำโป่งแล้ว
<laughs> อ๋อ
จุดมัน
ต้องจุ
บ่ได้ แข่งว่าอะไรแข่งมา
โอ้ หนึ่งมากับมันเป็นห่มเป็นอย่างแน่อยู่นี่ไผมากับมาจอดอยู่นี่จอดอยู่นี่แล้วก็เลย อันนั้น อืม
ป่าธรรมดา
โอ้เป็นปลาจีน
<laughs> เออ
น้องบอกโอ้หมูมานี่
โอ้พี่น้อง
บ่ได้ป้อนแล้วแบบ
น้องปลา
อืม
ต้องอุ้มหมู
จะซื้อปลาทูปะ
บ่
ปลายังกะ
ปลาซื่อ
ปลาซื้อ
ไปซื้อๆ
ปลาซิว
น้องซื้อปลาซิว
ปลาคอใหญ่
<laughs> เออ
หรือว่าปลาดุก ก็เป็นไปได้เสือ
ไปจูดบ่มีไฟแช็กอยู่บ่
บ่มี
มีบ่จานไฟแช็กนะ
บ่ได้ถือแล้ว
บ่มีไฟแช็กแล้ว <laughs> ถามก็บ่ได้โดนยา
อ๋อ
มาเลยสุด
เดี๋ยวค่อยจูดเดี๋ยวค่อยจูด
ง่ายดิ
สบายดีก่อนมั้ยสบายดีก่อนสบายดีก่อน
สบายดีเนาะโดย
โดยสบายด
สบายดีสวัสดี
โดย
ี
โดย
น้องเตี้ยอยากเล่นนะตีไม้ก่อนนะตีไม้นะไอ้ก่อน
เราจังบ่ได้เล่นเนาะ
แม่น
อ่ะลงไปติดให้อ้าย
เราสิเล่นแล้วได้
อืม
พี่หญิงมาโทรศัพท์
<laughs> โอ้ เฮ็ดโหดแท้บ่บอดเพิ่นลืมผู้เพิ่นลืมไม้ให้อันนั่นเพิ่น ปิ้งเอาโทรศัพท์เลย
เออแล้วมันหักหัวมันหักตู้แล้วสิซื้อ
ถ้าเจ้าบ่หามติ
อ๋อ
ใหม่
บ่
โดย
แม่น
เก่งเนาะ
หลังเทื่อก็สิเอากาวจอดเอาตัวเก่านั่นแหละ
หามเองก็ได้เฉยบ่จ้อยหามบ่ได้เด้นี่
หามบ่ได้หาม
จ้อยหามบ่ได้ได้เด้เตียงนี่
หือ
บ่ได้ไปหาเฮ็ดบ่มื้อนี้คือเห็นในคลิปว่าไปหาเฮ็ด
บ่ได้ไป
คือว่าเห็นพ่อนได้แต่เจ้า
ว้าวบ่แม่นนะ
พ่อนกันพร้อมกันเนาะ
ช่างสีสันเนาะ
เฮียนมาได้ใช้พ่อน
<laughs>
บ่ได้เฮียนบ่คือว่าพ่อนพร้อมกันแท้
ตอนเข้าโรงเรียนซ้อมฟ้อนแข่งกัน
อ๋อแบบว่า
อืม
วิชาอัน
เคยมาแล้วเนาะ
หัตถกรรมบ่บ่หัตถกรรม
ศิลปะ
ศิลปะ
โอ้กันหัตถกรรมนั้นชานของชานหยังเนาะ
ศิลปกรรม
แม่น
แม่น
<laughs>
ก็มั่วแล้วข่อยเนาะ
มีคนเข้ามาแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ยังอยู่เนาะ
เออ
อ๋อ เลยเลย
เราถือว่าเขา
เฮาหมานบ่
เข้ามาก่อนหมู่ เหนื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นเจ้าต้องจูดเด้ขยะเนาะซั่นแล้วมันปลิวไป ยามลมฝนตกบ่วาน
บ่
ซุ่มเย็นดีแท้เนาะทาง อ๋อติดตัว ใช้ช่างคือบ่มานะ
<laughs>
ช่างคือบ่มาตั้งเฮือนมัน
สามคำ มื้อสามค่ำ
สามคำ
อ๋อหามือแล้ว
วันศุกร์วันศุกร์
อืม
มันจะคำนี้สองสองคำ
อืม
ค่ำหนึ่ง
คำหนึ่ง
โอ้โห
วานนี้มันพระเด้พระใหญ่
โอ้
มีสามคำ เจ้าบ่อยากกินมักซีรีนำเราบ่
อืม ก็คือกินจ้ะ เนาะ มันหักบ่ได้คำว่ากินก็
<laughs> มันสั่นบ่
มันสั่น
เออเป็นพ่อเพิ่นอยากอยากได้แนวตัวยาวๆเนาะมันฮักได้บ่
<laughs>
เออตะปิ้งโทรศัพท์
โอ้ <laughs>
กำลังเคยเห็นพี่น้องเนาะบ่าววัด Channel
พิงโทรศัพท์ติ
โอ้
แต่ละมื้อคือว่าเห็นหลายคนอยู่เพิ่นเข้ามาถ่ายนะหมู่แต่เจ้านะ
เออ
อ่ะสบายดีทีมงาน
เลยสบายดี
สบายดี
อ๋อเจะปิ้งยังมาน่ะ
ฮะ
ฮะ
ปิ้งโทรศัพท์
โอ
สบายดี
้
อ่าสบายดีเด้อน้องล่ะ
โอ้โฮ สูงจัง
โอ้ปิ้งกะคักได้ไปร่มคุบ
โทรศัพท์
<laughs> คุบน้องปลาน้องเตี้ยได้
นั่งบ่ได้ดอกว่าบ่ได้
โหดปานนั้น
จับเอา
เดินย่างมึงดีกว่าเฮ้ย
<laughs> บ่ได้ดอกว่าบ่ได้
ได้นี่เด้
ระดับปิ้งโทรศัพท์
อืม
ปิ้งสุกเลยสิกินรถบัดนี้
เกิดมาก็เคยเห็น
เนาะพี่น้องผู้
กำลัง
พี่น้องเนาะ
หากำลังเคยเห็นบ่บอดเห็นปิ้งโทรศัพท์
เคยเห็นพี่น้องเลย เราบ่มีไม้กันสั่น
เออ
เบ้ารีว่าเงิน
พี่น้องเลย
มันหัก
เงินด่วนออกนี่เฮาโฮมบุละห้าสิบ ห้าสิบนี่ชื่อให้เราซะเป็นนี่น่ะ
เนาะ
มันหักมันหักเดี๋ยวเมื่อนี่สิหาวิธีเอากาวจอดอยู่
โอ้ระดับปิ้ง
อืม
หัวมันหัก
โทรศัพท์ตั้งแต่เหตุมานี่ก็หาเห็นมื้อนี้พี่น้อง
นี่เด้ ได้แล้ว
อืม
เอาก่อนอื่นขออนุญาตติดไม้น้องละ <laughs> เออหัวยังกันน่ะเนาะหัวหัวขวัญไม่ปิ้งบ่
<laughs> เออตัวก่อนไม่ปิ้งนี่
ใช้หมูนะบ่เห็นมีหมูนี่
บ่ได้ถือมานำ
ยัง
ทับหรือบ่
หัวขวัญไม่ปิ้ง
ยัง
ยังบ่ทับ
คอยเอาไม้ปิ้ง
โอ
ยันเพิ่น
โทรศัพท์คอยนี่เด้
มันอิ่มนะ
้พี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้วบ่หมู
ถ้าใครอยากซอยซื้อโทร
<laughs> ยันเอาเกลือ
ซื้อ
บ่
ลายเลย
ไม้ไม้ปิ้งซอย
บ่บ่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแล้วเอา
บาวบอสก็ซื้อได้เนาะ
บ่บ่เดี๋ยวสิเอากาวจอดเอาบ่
อืม
บ่
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอากาวจอดไม้ปิ้งนี่นะ
แม่น
อืม
โอ้กินข้าวเช้าแล้วบ่น้องหลานมานี่
กินแล้ว
ดึกกับหยังอะน่ะ
กินกับส้มผักเสี้ยน
อืม
โอ้คักแท้
แซ่บได้สมมาเขียนกันมาพริกนำบ่
บ่ได้เข้าไปกินกับพริก
สมบักเสียนกับปิ้งปิ้งเขียนน้อย
<laughs> โอ้เขาผู้ลางคนเขาเนาะสมพักนี่กัดพริกดูได้
แม่นอ๋อจ้ะแม่โหดอีหลีเนาะ
<laughs>
อ่าแต่คือเห็นหลายคนน้องอันอหย่างนะน้องน้องที่ว่าผู้หนึ่งอะหุ่นหยองๆนะมาลิ้นน้ำเจ้าชื่อจังได
น้องมวย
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 อ๋อเพิ่นไปใช้มานี่คือบ่มา
เมื่อเฮือนล่ะ
แต่เพิ่นมาแล้วบ่แต่เช้านะ
มา
อ๋อ
เพิ่นยังบ่กินข้าว
อยากเห็นผู้นั้นล่ะเพราะว่าเขามาบ่เคยเห็นจักเทื่อเขามาเห็นแต่ในคลิปฮะ
เป็นอะไรบ่บอส เป็นอะไรคือว่าอยากเห็น
อยากเห็นเวลาเพิ่นมารวมตัวกันนี่นะ
อ๋อ
คือว่าม่วนดีแท้หั้นนะ
มาเดี๋ยวสิไปเอิ้นให้
บ่ดอก
ไปเอิ้นละมาได้ค่ะบ่มาไปดึงแลนมาอีกได้นี่เด้อ
เจ้าสิเอิ้นเรามาบ่อ
<laughs> อืมื
มเพราะว่าถ้าเจ้าเบิ่งทรงนี่คือสิเป็นหมู่สนิทสนมกันหั้นนะ
ปบแล้ว
อืม
อืม
แล้วปุ๊บได้ฮะ
ปบไปใช้น่ะ
เราย่านบ่
เออย่านบ่
ผู้เขาเอิ้นมาดีบัด
น่ะ
น้องยังอยู่
ฮะ
จังไปเอิ้นน่ะบ่บอส
น้องหมวย
หึ
จะเห็น
เตี้ยเลยผู้แลนไปเอิ้น
ผู้แดนไปนี่น้องเตี้ย
น้องเตี้ยนี่เนาะ
ผู้อันผู้หนึ่งอยู่ข้างเฮือนน้องน้ำหวานนะน้องมินตาเนาะ
แม่น
อืม
คืออินเดียในหนัง
เข้าอันเข้าเฮียนน้ำกันบ่กับเจ้าตะกี้อันหมู่ที่มาเด่น
บ่คนละห้อง
โอ้คนห้อง
หัวยังน้องหลาน
เป็นหยัง คืออารมณ์ดีแท้น้องป่านี่เนาะ
บ่เบิ่งนั่งอยู่พี่ก่อน
เว้าเวียงเข้ามาครั้งแรกบ่
ครั้งแรกได้ค่อยเข้ามาหาเรานี่
อารมณ์เดียวทุกมื้อวานแฮ่งอารมณ์ดีคักวาน
แม่นบ่ ว่านี่ร้องเพลงบ่
บ่ โอ
คือได้ยินข่าว้ว่าแต่งเพลงให้บ่เตียงบ่
หึ
เจ้าล่ะ
บ่
แต่งเพลงให้ไผซะ
อื้อป้ากับผู้แต่งให้ก็
ป้าเจ้า
อ่า
เราเราแต่งเพลงเป็นบ่
เป็น
โอ
แล้วเจ้าร้อง้ชื่อได้บ่ตอนนั้น
มีมีมีสักท่อนบ่แบบว่าให้ห้องให้ฟัง
เพิ่นให้เพิ่นเปลี่ยนอยู่ตอนนี้แบบว่าจากเพิ่นแบบพวกให้มันแก่แบบว่ามันแข็งเกินไปแล้วก็เปลี่ยนอย่างอื่นใส่ตอนนี้เพิ่นกำลังเปลี่ยนแม่น
เปลี่ยนเปลี่ยนเนื้อหาบ่
โอ
โอ้เปลี่ยนทำนอง
้
อืม
อืมลองบ่ลองให้อ้ายฟังหน่อยจักคำหนึ่ง
อย่างไรตุ
ลองได้บ่
อ๋อ
ได้อยู่
เห็นแล้ว
อืม
ลองมาก่อน
แม่น
เคยว่าไปกับฉันเด้อไปปิ้ง
อ๋อ
คือยังเก่งกงเก่งอยู่
มันปิ้งอันลมพัดแบบมันอยากกวยๆแน่จังหน่อยเนาะ
อ๋อแต่คือลึกลืมหรือถ่ายรูปมาก่อน
<laughs> มาปิ้งอย่างใดมาปิ้งโทรศัพท์บ่บอสบ่
เออ
นี
โยหัวมันหักก็เลยบ่ได้
่
ฝนตกแห้งอะดีบ่อันป้ายจนดึบ
นั่นดอก
อืมเก่งอยู่
โอ
เออ้
มีเพลงพร้อม
มายังอันนี้น่ะ
อือฮึ
มายังในเจียนเพลงนะ
โอ้ หรือว่าหนังสือจดหมายจาก
หือ
เยอรมัน
อ๋อ
อืม
อ๋อ
สีห้องให้ฟังบน
บ่
ฮะ
ลองดู
ลองอยู่
บ่
เมืองไออ่านให้ฟังเอง
เออ
เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้ขาดตุขาดทิ่มนะบ่เอา
อ่านเป็นบ่
ฮะข้อยบ่ มัน
แม่นหยัง
อืม
บ่จะยักช่องเหรอข้อยฮ้องออกเพลงอันนี้
แม่นบ่
แม่น
น้องขอกราบกลม
อืม
พนมมือกราบพวกเอ้ย
บ่เพิ่นเปลี่ยนสถานกับทาน
แม่นบ่
เอฟ ซี
โอ
เอ้อ
เจ้าสิ
นี่เด้นี่ผู้หยองๆค่ะ
โอ
เออนี่บ่โอ
้ โดยโดย้อ่ามานั่งมานั่งน้องละ
เพิ่น เพิ่นอายุจักปีแล้วผู้นี้
สิบห้า
สิบห้าปี
ปินนาว่าพี่เลยกว่า
ปีหน้ามาทางพี่ โอ้
อืมพระเจ้านี่ว่าพรพร้อมกันวานนี่นะ
แม่
ว้าแต่อยากเห็นอีกเด้เนาะ <laughs> ให้คันชั้นให้บ่บอยร้องเพลงอันที่
<laughs>
พี่พี่มานั่งทั้งพี่
แต่งนี่ละร้องให้น้องพรเลย
เราบ่เป็น
นี่เลย
ร้องบ่เป็นก็อ่านเอาแล้วเนาะ
อืมก็
ลองไอ้เขียว
ลึกลืมหลีเลย บอกลิลองบ่เป็น
เราจะปีนหน้ามาทางนี้ข่อยสิมายามอยู่ทางนี้อะนะ
ให้สิร้องเป็นเนาะ
อ๋ออ้อมไว้บ่
เออ
<laughs> อ้อมไว้ <laughs> เออ
น้องมวยบ่ผู้นี้
คน
น้องมวย
โดย
สบายดีเด้อน้องหลาเด้อโดย
อ่า
อืม
น้อง น้อง อ่าป๋า น้องเตี้ยน้องมวยสามท่าน
สมพอบ่บอดอยากเห็น
สามคน
สามทานห่วย
แล้วนี่
แล้วก็
ทานยัง
อีกผู้หนึ่งนะ น้องมินตาที่เคยมานำกันเนาะ แม่นบ่อืม
แม่
<laughs>
<laughs> แล้วเจ้า
น้องอัน
เนี่ยชื่อเชี่ยว
น้องปลานี่อารมณ์ดีได้อยู่อยู่เราก็จะแบบเตรียมที่อัน
อืม
ทำคันให้ทุกเมื่อน่ะ
เอาน้อง
ตามเพื่อน
แล้วยังเข้าโรงเรียนจุบ่น้องพุ่นน่ะ
โอ้ยสิบข่อยสามคนนี่ออกแล้ว
ออกหมดแล้ว
ออกบัดกูคนแล้ว
ผู้นี้หาโดดเลยผู้นี้
โดดกลางปี
แม่น
โอ้
<laughs> ต้นหอกเลย
โดดเทิงไปไหนปีนี้บ่
<laughs> อย่าพร้อมกัน
ปีก่อน ยาพร้อมกัน
เขาอยากก่อนผู้นี้หาเซ็งภาคเรียนที่หนึ่งแล้วละโดดเลย
อ๋อ
เพื่อนเพิ่นอยู่ไสน่ะน้องอัน มวยนะ อ๋อ
อืม
ถ้าเพิ่นเป็นสามสี่เสี่ยวนี่เด้
<laughs>
สามเสี่ยว <laughs> ภาษาลาวสิเอิ้นเสี่ยวหมู่คู่ที่ฮักแพงนี่เนาะ
อืม
เบิ่งมาเบิ่งกัน หน้ากล้องกันได้จักนาทีแล้ว อืม เป็นจังได
งอกแงกงอก
แล้วเพิ่นพรน่ะมันบ่มันทีมงาน
<laughs>
น้องหัวยัง
แล้วหัวนี่ก็ยัง คักแต่นะบ่ต้องมาฟ้อนดอก เออ
อืม
เอามาสอบนี้
สอดหัวบ่ น้องหัวยังน่ะอธิบายให้ฟังหน่อยก่อนเนาะหัว
เจ๊หัวอันนี้
หัวไม่ปิ้ง
หัวไม่ปิ้ง
เดี๋ยวมันจะลบภาพไปจึงงงแงกงงแงกงงแงกอยู่
โอ้ฉันน่ะจะลืมเด้อมื้อหน้าเด้อ อืม
มันบ่ล้มและอ้ายตั้งคักละเยื้องเอาของข้อยหน่อยกว่า
ข่อยเยื้องแล้ว
แม่นบ่
เยื้องแล้วก็สิเยื้องอีกเยื้องวันนี้
ข่อยถ่ายกันฮอดเป็นรูปหน้าปกพู้
<laughs> อ๋อ
อืม
โอ้ล้มบาดนี้
บัดน้องเตี้ยนี่บ่ค่อยอยากปากเนาะ
น้องมวยก็บ่อยากปากคือกัน
เออ
เรื่องมาเขาเส้น
ฮะ
เรื่องมาเขาเส้นมันมา
อ๋อท่านได้เข้าเส้น
อ่า
ถึงบ่ได้เด้สิเข้าเส้นบัด
<laughs>
<laughs> อืม ว่าเรายังอัน
แรงวานนี่ก็แกงหน่อไม้บ่แรงวานนี่
แกงมาม่า
แต่บัดแกงดูแท้ แปลว่า แซ่บแกงหน่อไม้บ่หรือว่าจังได
แซ่บอยู่
เอ้ามายัง
อืม
นก
นกน้องเตี้ยลองเอิ้นนกมาดูน้องเตี้ย
มันบ่มา
คือว่าเอิ้นได้
อันนี้อันนี้บ่เพิ่นว่าว่านกเว้าได้นะ
แม่น
เว้าได้ดีบ่
โย จาตอนทำบ่อยๆว่านี่ <laughs>
<laughs>
นกนี่ได้
โอ้โหดแท้นกนี่เนาะ
โหดอะไร
อืม
โหดว่านกว่ะ มีล้มมาเนี่ย
เออ
อืมเดี๋ยวเอาไปบังกล้องให้นะตุ
คนบ้านเฮาเนาะอัน แปลว่าออกโรงเรียนไวเนาะ
แม่น
แม่นอ่านได้เบิดสุคนแล้วบ่นี่เอาโรงเรียน ฮะ
ก็แนมอ่านได้เขียนเป็นก็ออกแล้วว่า
เกือบล้มไปนี่
น้องป่าหัว
หัวควัน
หัวควันบ่บ่อ
บ่บ่อยบ่
<laughs> อารมณ์ดีเนาะ
ย
คนที่ว่าอารมณ์ดีพี่น้อง
แม่นเพิ่นอารมณ์ดีได้น้องปลา คนบ่เครียดเนาะ
ต้อง
น้องน้องมวยจักปีได้น้องมวย
ซ้ำกันแล้วเขาว่า
สิบห้าปี
โอ้ซ้ำกันกับตู้เวียง
หึ
จำกับข้อย
เจ้าก็ข่อยพบ น้องมวย
เออ
โอ้โห
เออ
<laughs>
นี่จะพูด
มันเรียกเกินมันนี่ก็
อย่าเกินอ่ะเจ้าลองเดาอายุตู้เวียงด้วยสิจักปี
เออ
โอ้ยข่อยบ่ฮู้เด้
ฮะ
บ่ให้เดาตามหน้าตานะแม่นจากหน้าตา
ลองลองเหลาเบิ่งเนาะอ่าว่าสิอันแบบว่าใกล้เคียงบ่นะ
แม่น
คำเดาเดี๋ยวมาเจ้าไป
เดาไป
เออ
สาวสามไป
เออ
อืม
โอ้แสดงว่า
เจ้าหาแล้ว
ถึงหล่อเราบ้านนั้นเจ้านะ
เนาะ <laughs>
<laughs> เตี้ยละสี่สิบแล้วเนาะ
โอ
เออแส้ดงว่าเราต้องหล่อแล้วเลย
เจ้าก็เว้าค่อยเกินสี่สิบบ่นะกะ
หน่อยหน่อยเราลงหันน้องไปนะน่ะ
เนาะ
น้องปุ๊บ
<laughs> เออใกล้เคียงใกล้เคียงแสดงว่าเรา
ใกล้เคียงแล้วเนาะยังอีก
อืมยังอีกสองปีสามปีนี้แหละ
ยังอีก แม่นยังอีกสามสิบปลาย
อืม
แม่น แม่น ดาดห่างกันสามสิบนี่แหละประมาณนี้แหละเนาะ
ไหน
กับน้องเพิ่นเจ้าแล้ว
เออ <laughs> โอ้
ให้น้องป่าทายอันบ่จ้อยเด้อ
แม่นพายบ่จ้อย
จักมีบ่จ้อย
น้องปลาเพิ่น
เราเยอะสองสอง
ฮะ
สาวสอง <laughs> คือหน่อยก็ข่อยนะ
เอ้าอายุอ่อนกว่าเจ้า เราน้อยกว่าบ่
บ่ข้อยว่าข้อยสอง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 ข้อยยังบ่ได้ว่าว่าอายุสองสอง
อ๋อ
อ๋อสองคิดว่าสาวสองนะ
แสดงว่าน้อยกว่าเจ้าเนาะอายุ
เนาะ
แสดงว่าเพิ่นเดาเก่งเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เราเก่งเราถึกใจ
อ่ะน้องเป็นหยังน่ะ
ครับปุ๊บพาบ่จอย
ไอแล้วนะนี่นี่ก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยไปเผาขี้งัวบ่
<laughs>
อย่าได้อย่าได้มานี่ก็ไปเผาอีกเลย
อืม
สรุปแล้วฮู้แล้วบ่น้องหล่ามื้อย่อเฮือน
สามคำเราเอาได้ได้กินนี่
ฮู้แล้ว จะค่ำก็เฮาลืมพังสามค่ำมานี่จะค่ำใช่มานี่
สาม สามคำ คำหนึ่ง
ค่ำเดียวอ๋อ
คือนี่มามุมมุมมุมนั่นดำคืออยู่
มันมืดบ่
แม่นมันมันมันย้อนแสง
ฝนตกแห้งเติบป้ายจนดึบเนาะ
เนาะ แม่น
บัดนี้เจ้าต้องหามาให้อันบ่าวจ้อยเขียนขึ้นรถ
บ่จ้อยจะเขียนเป็นบ่
เขียนตัวสีไง
เขียนบ่เป็นน่ะ
อ๋อจ้ะ
บ่ได้เรียนหนังสือ
แม่นเนาะ
เรียนอยู่แต่ว่าเขียนบ่เป็น
ได้ได้ได้
หลายล่ะ
ได้แล้ว
ลายจังได
ฮะ
ถ่ายเอาน้องหมวย
<laughs> น้องเตี้ยพร้อมแล้วถ่ายบ่ดีแล้วสามคน
เพราะว่า
อืม
มื้อนี้เห็นน้องหมวยครั้งแรกได้เบาหลีก็เลยก็เลยถ่ายรูปเพิ่นไว้
อ๋อ
อืม
รูปน้องปลาเต็มโทรศัพท์เบาหลีก็ได้รูปน้องปลา
เบิ่งสิถ่ายอีกเอาอันนั้นน้องปลาซื้อมาต้มอีกบ่มักจิลี
บ่
เราซื้อมากิน
เจ้ากะให้หมู่เจ้าอื่นน้ำลายกอกๆ
<laughs>
<laughs> เออ
เอ้าบ้านนี่เขาเฮ็ดเจ็ดอยู่ได้จ้ะขนมสองเพิ่มเขาสองคนกินเด้
โอ้มานี่อ้ายก็มีได้ขนมมาต้อนมื้อนี้อ้ายให้กินได้กินบ่
อืม
กิน
แต่เจ้าแก้ปันกันได้ซื้อซบเดียว <laughs> เอาใครรถเนี่ยจานโอ
ใครเอา
อืม
เอารถไถมาเฮือนเจ้าขึ้นหลายคันแท้
รถไถช่างบ่
สุดท้ายลุงอันนะบ่าว
อืม
พูนเสียงเขาอยู่พูน
เราฮู้ว่าข่อยอายุส่ำกับเราแล้วเราไอได้เลยเนาะ
แม่นบ่
แม่น
แต่เจ้ากินเป็นบ่ขนมช็อก้
โอ ย
ไอศครีมแบบนี้
เป็น
ลองลองกินให้พวกอ้ายเบิ่งเนาะ
สครีม
ขนมโอ
ลอง
โอ้ยซื้อไผละกินจนเป็นขนมมันนี่แหละขอบใจเด้อ
ริโอบ่
เลย
อ่ะกินโลด
พันน้องเตี้ยไปกินน่ะเด้อเนาะ
เลย
แม่
เฮาสิกินแตะพี่
น้องหมวยเพิ่นเป็นหยังพ้อบัดนี้เนาะเพิ่น
มักแต่ไปเผาขี้งัวเด้อยายอันนี้
เพิ่นอัน
เออเบิ่นฮู้ว่าอายุส่ำกันกับข่อย
เออเพิ่นรับสมัครเลย
เออ เออสมัครเลยไอไอได้เลย
เจ้าเจ้าเชื่อบ่ว่าอายุซ้ำกันนะ
บ่
บ่เชื่อจักเด้น้องหมวยหลายกว่าบ่
ผู้นี้น่ะหลายกว่า
น้องมวย <laughs> เดี๋ยวข่อยว่าน้องมวยหลายกว่าข่อยสองปีเนาะ
อ่า ลาสาวหนึ่งใด
อ่ะ
นี่บ่
เออ เช้าสามเทื่อนึงน่ะมาเนาะ
สาวสามเถื่อบ้าง
<laughs> มีแต่หาเรื่องให้ค่อยเด้อเลยเจ้าก็
เฮ้ยแต่ฮอดหกสิบแล้วแหละเนาะคำสาวสามเถื่อนี่
เออ โอ้ยตาย
บ่ล่ะก็อ่าก็
ช่ำขาเคียงบาดอีเนาะ
เช้าปลายเนาะ แม่นยัง
นั่งปิดหลังกันช่ำขา
อืม
แม่นคือบ่นั่งเฮียงกันแน่น้องหลา
เคียง
นั่งมานั่งจับดีลูก
มันก็ โอ้จนเอิ้นลูก
อ่ะ
โอ้ยมัก
แล้วเจ้านี่ยัง
เอาหมู่เอา
ปบเฮาอีหลีเนาะ
หมู่อันหมู่เพิ่มเฮาหกสิบเฮาก็เอิ้นลูกได้บัด
ว่าเอาหกสิบเนาะ
<laughs> คำว่าเว้าหมุ่งเช้าหมุ่งหยังก็สิเอิ้นน้องเอิ้นหยังอยู่
เอ่ออันนี้ว่าลูกอันหกสิบนี่
แม่นเว้าหกสิบ
เออ อันนี้ก็
ผมงอกยังบ่มีจักเส้นอยู่ว่าเอิ้นกันหกสิบเด้อ
อยาก
ไม่ยอม
โอเคเฮอร์เบิลเบิดเท่าไหร่แล้วตู้โอเคเฮอร์เบิลนะ
เฮา เฮากับเฮากับบ่ทันได้งอกได้หั่นน่ะเบิ่งผมเฮาแน่น้องน้องเบิ่งเห็นเห็นบ่เส้นงอกอ่านี่บ่มีเนาะ
ตัวเจ้ายอมไหวไหมล่ะ
มีอยู่
น้อยเดียวบ่
เออมันก็หลายหั้นแหละเนาะ
บ่อ้ายคน
เดี๋ยวว่าพื้นกันเท่าหลายตู้
ขะลำเนาะ
ล้ำคำแค่
อืม
แปลว่าอายุยังน้อยแต่ละคนนี่มีความฝันอยากไปทำงานกรุงเทพอยู่บ่
แม่น
คืออยากไปอยู่วะล่ะ บ่คิด
คิดอยู่แต่ว่าบ่ไปไกล
บ่อยากไปไกล
นี่ฉันน้องหยังอะน่ะน้องมินตา
บ่แม่น
ข้างหลังน่ะแม่นบ่
บ่แม่น
เค็ม
น้องเพิ่นน่ะบ่อยากไปไกลเด่น
เออ
อยากไปแถวแถวดงเห็นนี่แล้ว
โอ้ย
แม่น
ไกลอีกอันนี้ก็
อืม ไทเจ้านี่มีหมู่กันคู่คนบ่ไทเจ้าน่ะ
มีผู้คน
มาถามแต่เรื่องหมูนี่ก็เลย
ไทเจ้าบ่อุ้มหมู่คุมื้อนี่เนาะแต่เก่าเห็นอุ้มแปลกอีหลี
ให้
มีผู้ให้เจ้าบ่
บ่มี
มือหน้าไอ้อุ้ม
อ๋อ
แล้วให้เจ้าป้อน
เอาเงินมาใช้เด้เนาะ มีอยู่ดอกกับสิให้ข้อยปอกข้อยเฮ็ดแบบขามอยู่หลายอยู่
เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเฮาได้โอ้ลมกับทางน้องเพิ่นนะก็ ออกมาพี่น้องเอ้ยก็หลายคนอยู่ทั้งทีมงานก็อยากหยอก นัวหัวม่วนเว้านัวหัวม่วนกับน้องๆเพิ่นน่ะเพิ่นอยู่นำกันสามคนก็ ขอบุญขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาติดตามนะจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อถ้าผิดพลาดประการใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่เวียงเองก็อ่าได้เข้ามาถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็เห็นหลายช่องเลยว่าเพิ่นมาถ่ายเนาะพี่น้องเนาะคือว่าน้องปลาลูกครึ่งไทยลาวพี่น้องเอ้ย จังใดก็ จะได้ขอจบคลิปลงมาก่อนขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้ทางบ่เวียงเนี่ยพี่น้องเอ้ยเวียงเองก็ไปก่อนนะเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนเนาะ